นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับนกกระสา หมาป่าตัวหนึ่งสวาปามอาหารอย่างตะกละตะกลามจนกระดูกติดขวางคอหอยของมัน จะกลืนก็ไม่เข้า จะคายก็ไม่ออก แน่นอนว่ามันจะกินอะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้ นั่นคือสถานการณ์สุดเลวร้ายสำหรับเจ้าหมาป่าจอมตะกละ ดังนั้นมันจึงรีบวิ่งแจ้นไปหานกกระสา มันมั่นใจว่าด้วยคอและจะงอยปากอันยาวของนกกระสา คงพอที่จะล้วงลงไปคีบกระดูกออกมาได้อย่างง่ายดาย ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลยทีเดียว หมาป่าเอ่ยขึ้น หากเจ้าดึงกระดูกออกมาให้ข้าได้ คงพอจะจินตนาการได้ เจ้านกกระสาลำบากใจมากกับการมุดหัวเข้าไปในคอหอยของหมาป่า แต่มันก็เป็นสัตว์ที่มีความละโมบโดยธรรมชาติ มันจึงทำตามที่เจ้าหมาป่าขอร้อง พอหมาป่ารู้สึกว่ากระดูกชิ้นนั้นหลุดออกมา